นี้กะเพรากั้งจานละ นี้ก็เป็นกะเพราหอยเชลล์ได้เยอะ หอยลายผัดพริกเผา นี่ แรกงำ
ต้นเท่าไหร่สามร้อยป่ะ
ใช่
แอบแซ่บกับเปรี้ยว
Hi Hi กลับมาพบกับเที่ยวกับเปรี้ยวในช่อง PimcPimc Diary อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ เปรี้ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกินของอร่อยของชลบุรีนะคะ นั่นก็คือร้านอะไรนะ ร้านจานใหญ่นะคะ จะเป็นอาหารตามสั่งที่เป็นแบบว่าซีฟู้ดต่างๆใดๆซึ่งเขาบอกว่าราคาน่ารักมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกั้งเอยหอยเชลล์เอยกุ้งเอยปูเอยปลาหมึกเอยต่างๆ เขาบอกว่าราคาถูกมาก กะเพราปูจานละ สี่สิบ บาท ไปดูซิเดี๋ยวเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆไปพิสูจน์นะคะว่า มันจะราคา สี่สิบ บาทจริงหรือเปล่า ไปกันเลยจ้า
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาหลังสี่แยกหนึ่งบริการ ทางด้านขวา ไปยังถนนบ้านสวนสุขุมวิท สิบสาม
มาถึงแล้วร้านนี้เลยนะคะ หาที่จอดรถก่อนเด้อ ร้านก็อยู่ที่ถนนพญาสัจจานะคะ อยู่ติดกับเทศบาลเมืองบ้านสวนเลยจ้า ก็มาจอดรถในซอยนะคะ
สำหรับรายการอาหารของทางร้านนะคะ ก็จะติดอยู่ที่ผนังของทั้งสองด้านเลย ก็เห็นทั้งรายการอาหารและราคากันเลยจ้า
เอากะเพราหอยเชลล์ค่ะหนึ่ง ชื่ออะไร น้ำดื่มก็จะเป็นบริการตัวเองนะคะ สามารถตักได้เลย
เอา ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกมาแล้วไข่เจียวปู ก็จะใส่หอมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ทานหอมก็บอกเขาได้นะคะ มาแล้ว โอ้โหนี้กะเพรากั้งจานละ จานละประมาณหกสิบบาทนะคะ แต่ก็คือได้แบบจุกๆเลยนะ ได้เยอะนะ อันนี้ก็เป็นกะเพราหอยเชลล์ได้เยอะ รส อันนี้หอยลายผัดพริกเผาได้เยอะนะเนี่ย หกสิบหรือแปดสิบบาทนี่แหละ นี่ เน้นเวอร์ เดี๋ยวชิมรสชาติกันเลยนะคะคำแรก งอม อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไง
เอาเลย อร่อย
อร่อยในรสชาติของกะเพรา
ใช่หอมดีแล้วก็นุ่ม
<laughs> ตอนแรกจะมากินกะเพราเนื้อปู นี่เดี๋ยวลองชิมให้หอยเชลล์ก่อน อืม กลมกล่อม จัดจ้านอยู่นะว่าป้า อืม รสชาติอร่อย สรุปก็คือราคาดีตามที่เขาเคลมกันเลยนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็อร่อยนะ กลมกล่อมแบบเผ็ดได้ใจ เพราะเราชอบกินเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถูกใจไหมคะ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ รสชาติดีด้วยไม่ใช่ดีแค่หน้าตานะคะ ราคาก็โอเค ที่เรากินไปเมื่อสักครู่นี้สี่อย่างแบบทะเลจุกๆเลยนะคะ ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า บาทใช่ไหม
ใช่
อ่าสี่อย่างสองร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่แบบว่าอย่างจานของเอิร์ธอะก็คือเป็นกะเพรากั้งสั่งพิเศษมา จุกมากเวอร์โอเค
ใช่
สรุปแล้วก็คือประทับใจนะคะสำหรับร้านนี้มาอีกไหมคะ
ไม่อร่อยมาก
มาเอ่ออร่อยมากมาอีกแน่นอน
และ เป็นกะเพรากั้งจากออสเตรเลียอ่า
<laughs> ไปเรื่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามเลยนะคะว่าคลิปหน้าเปรี้ยวจะพาไปแอบแซบของอร่อยในเมนูอะไรจ้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย